แม่หนูเตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปทำงานที่ภูก่อน หนูเตรียมกับข้าวไปด้วย สวัสดีค่ะ หนูไปทำงานก่อนนะคะแม่
ไปดีมาดีลูก
ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ
หนูอายุเท่าไหร่คะ
อืมสิบสี่ครับ
คนละยี่สิบบาทสี่สี่สิบบาทสองคน แล้วก็ค่ารถสามสิบบาท
ครับ
ที่ปั๊มผมด้วย
ใช่คุณกันและคุณผาไหมคะ
ใช่ครับ
พวกเรากลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อสอสนะคะ ไกด์นำเที่ยวที่พวกพี่ติดต่อไว้ค่ะ นี่เฟิร์นนะคะ นี่พลอยและโคนี่ค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ let's go นี่คือจุดชมวิวน้ำตกห้วยหลวงที่สวยที่สุดในอีสานใต้เลยเด้อค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แก่งกะเล่าเป็นจุดเชื่อมต่อของสายน้ำสู่น้ำตกค่ะ ช่วงนี้น้ำสิบ่หลายเพราะว่าช่วงเดือนธันวาสิบ่หลายปานใดเพราะมันเป็นฤดูหนาวค่ะ กันยาสิหลาย
น้องๆ พี่ว่าพี่เห็นรูปปั้นแบบนี้หลายจุดมาก มันคืออะไรเหรอครับ
โห คุณกันช่างสังเกตมากค่ะ ปั้นนี้คือผลสำรองหรือหมากจองเป็นพืชประจำถิ่นที่นี่เองค่ะ ทางอุทยานก็เลยเอารูปปั้นนี้มาไว้ตามจุดต่างๆค่ะ
นี่ไงต้นหมากจอง ต้นไม้ต้นนี้คือต้นหมากจอง หรือเรียกภาษากลางคือต้นสำรอง เป็นต้นไม้เกิดเฉพาะถิ่นเท่านั้น ในประเทศไทยเรามีระยอง กาญจนบุรี ระยา นาราธิวาส และอุบลราชธานีของเราค่ะ แต่ของเราแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเนื้อของเราเป็นสีทอง เลยทำให้ของเราพิเศษกว่าที่อื่นค่ะ ค่ะพี่คะพักดื่มน้ำกันก่อนค่ะ
หืมเย็นสดชื่นมากเลยครับ แถมอร่อยด้วย มันคือน้ำอะไรเหรอครับ
คือน้ำบักจองค่ะ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเลยทำให้พวกพี่สดชื่นค่ะ
พี่ว่าพี่เริ่มหิวแล้วแหละ
พอดีเลยค่ะ โคนี่ขึ้นไปเตรียมอาหารให้แล้วค่ะ เชิญค่ะพี่ๆ
มีน้ำสำรองขายไหม พี่ว่าจะซื้อไปฝากพ่อแม่ที่บ้าน
ไม่ต้องไปซื้อหรอกค่ะ เดี๋ยวพวกหนูพาพวกพี่ไปทำเอง เอาไปฝากแบบฟรีๆเลย
อันดับแรกต้องเอาผลหมากจองไปแช่น้ำไว้จนกว่าจะฟู จากนั้นแยกเปลือกและเนื้อออกจากกัน กรองกับผ้าขาวบางเพื่อให้ได้เนื้อที่ละเอียด
เฟิร์นน้ำที่ต้มไว้ได้แล้วนะ ให้เทใส่เลยไหม
เอามาเทเลย ค่อยๆเทใส่ทีละน้อยนะ พอก่อน แล้วคนจนกว่าน้ำและเนื้อจะเข้ากันดี จากนั้นค่อยเติมน้ำตาลลงไป จนกว่าจะได้รสชาติที่พอใจ
นี่ค่ะของฝากที่เราทำเมื่อกี้
โห เยอะแยะเลย นายจะรวยรวยน้ำใจจริงๆ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเรายินดีมากๆเลยค่ะ
พี่จะกลับแล้วนะ คิดถูกจริงๆ ที่มาเที่ยวที่นาจะหลวย
ดีใจจริงๆที่พวกพี่ๆชอบ
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ๆ
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
ภาษาอีสาน ตั้งแต่พี่มาพี่มีเอ้ย